มาซาทาดาอิชิอิกุนซือ buriram united ออกมาเปิดใจหลังปราสาทสายฟ้าบุกชนะเชียงรายยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด ความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบเจ็ด buriram united บุกเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง ทำให้ปราสาทสายฟ้าคว้า สาม คะแนนขยับไปมี เจ็ดสิบ คะแนน ส่งผลให้ buriram united คว้าแชมป์ฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ไปครอง แม้จะเหลือการแข่งขันอีก สาม นัดก็ตามพร้อมกับขยับสถิติเป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด มาซาทาดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอน buriram united เปิดเผยว่า อันดับแรกเราเป็นแชมป์ไทยลีกแล้วในวันนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีผมดีใจมากอยากขอบคุณแฟนบอลทุกคน ที่ตามมาเชียร์เราที่สนาม ไม่ใช่แค่นัดนี้ ขอบคุณย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มฤดูกาลรวมถึงแฟนบอลที่ดูเราผ่านการถ่ายทอดสดด้วย ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงสภาพอากาศในเกมนี้ มีผลต่อรูปแบบการเล่นหรือหรือไม่กุนซือชาวญี่ปุ่นเผยว่า ผมมองว่าเรื่องของสภาพอากาศไม่เกี่ยวครับ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องเล่นไปตามวิธีการเล่น และรูปแบบของเราที่เตรียมมาไม่ใช่แค่ทีมเราทีมเดียว แต่คู่ต่อสู้ก็ต้องเล่นในสภาพอากาศแบบเดียวกัน